คอนเสิร์ตเนี่ยที่หาให้หามา
คอนเสิร์ตอะ Joker Family เต็มทีมอะค่ะโอ้โหคือเน้นเลยนะคะ
ใครรับผิดชอบงานนี้
ผมก็เป็นคนรับผิดชอบเองฮะ
มึงอีกแล้วอะ
มึงคนเดียวเลย
การ co ศิลปินเนี่ยการคุยต้องคุยให้ดีพี่บอลโทรมาแล้วเรียบร้อย confirm หมดทุกคนแล้ว
ทั้งวงอะ
ครับผมขอห้องพัก17ห้อง17ห้อง
จะขนโคตรไปอยู่กันเหรอคะ
ทีมงานเขาเยอะฮะทีมงานนักดนตรีของพี่บอลก็ขอห้องครบนะครับผมส่วนพี่นุ้ยก็ขอเบียร์2แพ็คนะครับผมส่วนพี่หลุยเนี่ยก็ขอที่จอดรถแบบแอบๆหน่อยหลบๆหน่อย หลบๆผู้คนหน่อยขอเขาไปขอจอดหลังเวทีเลยมืดๆเลย
จอดอะไรไกลจังวะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็จัดให้ครับ
ว่าเอาสับประหลาดไปได้อะไรจอดไกลขนาดนั้น
ตั๊กบริบูรณ์ก็ไม่น่าจะขอนะ
ขอฮะ
ขอด้วยเหรอคุณตั๊กอะ
ขอ4คน4คาบเลยฮะ เขาไปรอทีมงานก่อนตั้งแต่7 โมงเลย
ขอนักดนตรีเหลือ4คนอะ
ขอกะหรี่ขอกะหรี่ฮะ
เอ้าแล้วลูกแจ๊ดนะลูก
คุณแจ๊ดนะพี่แจ๊ดมาเพราะเมียเราเล่นเลยครับแล้วมาก็ตอนที่ เวทีพร้อมแล้วเวทีพร้อมแล้วผม เขามาครบมาครบเลยวันนี้มาครบมาก
เอาเลยลูกมา
ครับ
แล้วเขาอยู่ไหนแล้วอะ
ไหนอะ
เขาอยู่ไหนเวทีอะไรอยู่ไหนอะ
อยากชมเวทีไหมฮะ
อยากนี่อยากดู
ถ้าพร้อมแล้วพบกับทีม ก็มาดิครับนะครับพร้อมเวทียิ่งใหญ่อลังการ
หนึ่งในเมาแหงเมาแหงก็พอเธอมาตัวให้ละเมอมาบอกว่าเธอนั้นหักกันหนึ่งในเมาแหงพอโดนตัดความสัมพันธ์เป็นคนบ่สำคัญจบกันได้ว่าก็เลยต้องหาอะไรเยียวยาหัวใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มึงจะตบมือทำไมเหี้ยกบเครื่องเสียงหมด
แค่นี้มัน หลอกลวงละ
ไม่ใช่ละ
ผมหลอกลวงอะไรแล้ว
มึงคิดว่าคนอย่างกูโง่เนี่ยฮะวงดนตรี
ก็มาดิครับทั้งหมด 50,000
กระจอกสุดๆเลย
ช่วงนี้นะช่วงนี้หน้าฝนพี่เขาไม่มีงานกัน
ไอ้ตัดมา
ตัวแก๊สยังไม่ได้เลยเนี่ย